เจ้าหน้าที่ระดมกำลังทุกหน่วยลงเรือบริเวณอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างจังหวัดพัทลุงก่อนเข้าประชิดป่าเทือกเขาบรรทัดและเดินเท้าเข้าไปยังพื้นที่ประทะเมื่อสามวันก่อนเพราะเชื่อว่าแป้งนาโนดนั้นยังคงหลบซ่อนตัวไม่ไกลจากจุดเดิมค่ะ ภาพจากกล้องมุมสูงทำให้เห็นระยะทางและเส้นทางจากอ่างเก็บน้ำคลองหัวช้างตำบลตะโหมดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงที่มีระยะทางแค่ประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็จะถึงบริเวณริมเทือกเขาบรรทัดแต่การเดินทางต้องใช้เส้นทางเรือเท่านั้นทำให้ปฏิบัติการค้นหานายชวลิตทองด้วงหรือแป้งนาโนดเจ้าหน้าที่ต้องขนอุปกรณ์อาวุธและเสบียงลงเรือเพื่อเดินทางไปยังเทือกเขาบรรทัดซึ่งจุดนี้อยู่ห่างจากจุดที่ประทะกับนายชวลิตที่บ้านตระอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังไม่ไกลมากนักเพราะเป็นรอยต่อที่เชื่อมกัน เป็นที่น่าสังเกตว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ระดมกำลังจากทุกหน่วยทั้งเจ้าหน้าที่ชุดแดนไทย ห้าสิบสี่ ที่มีความชำนาญเดินทางในป่าเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐานตำรวจภูธรพัทลุงตรังและสงขลาและศูนย์พิสูจน์หลักฐาน เก้า เกือบ ยี่สิบ นายเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์และตำรวจตระเวนชายแดนจึงอาจมีความเป็นไปได้ว่าเจ้าหน้าที่อาจเริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นในพิกัดที่คาดว่านายชวลิตหลบหนีซึ่งเชื่อว่าไม่ไกลจากจุดเดิมค่ะ